สวัสดีครับท่านสมาชิกเกษตรกรทุกท่านครับ มื้อนี้ผมผู้หมวดยิ้ม สิได้มารีวิวกับการ ฉีดเชื้อราไตรโคเดอร์มากับน้ำหมัก ของมะละกอของผมครับมื้อนี้ พอดีผมเฮ็ด เพาะเชื้อราไว้เพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มาไว้เนาะ ได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วครับครบอายุก็คือมื้อนี้เป็นมื้อที่แปดแล้วล่ะมันก็เชื้อราก็ สมบูรณ์ เกิดดีดีครับเนี่ยเขียวเลยครับผมเอาเชื้อรามาเพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มามาไว้เพราะว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันมีมี มีการเป็นเป็นเชื้อราที่ยับยั้งในการเกิดไวรัสการเกิดโรคคนเน่าเกิด เกิดโรคเกี่ยวกับ มะละกอกับพืชต่างๆอะครับ พืชต่างๆแต่ผมผมก็ฉีดในคราวเดียวกันก็คือที่มีน้ำหมักไปพร้อมครับเนี่ยผมก็ผสม เฮ็ดเอาเอา เอาเขาเรียกว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันมันที่เกิดสีเขียวๆเนาะผมก็จะเทลงในถังผมที่ผสมแล้วเนี่ย ผสมไว้เรียบร้อยแล้วผสมเอาเอาแต่เฉพาะน้ำที่มันเป็นสีเขียวๆครับ แล้วผมก็จะมีน้ำหมักน้ำหมักตัวนี้ก็คือหมักนมครับเนี่ยหมักนมผมหมักไว้แต่โดนแล้วเด้เป็นสิบปีแล้วผมไว้ว่าที่เฮ็ดเกษตรก็ได้ผมก็เทใส่เรื่อยๆแหละครับเขาว่าบ่เป็นหยังเขาว่ามันหมักโดนแฮ่ง แฮ่งแก่มันที่เป็นนั่นอิหยังก็เป็นเป็นยาฆ่าหญ้าแต่ว่าผมก็ใส่ในปริมาณที่น้อยๆเนาะอันนี้ก็คือน้ำหมักของปลา เขาเอิ้นปลาร้าผมหมักปลาพวกปลาดุกปลาหยังที่มันเน่าๆที่มันนั่นนะผมว่าราคาช่วงมันราคาถูกๆผมก็ซื้อมาหมักไว้เป็นหมักปลาหมักปูหมักกุ้งผมที่ลงในไหไว้ในไหไปโอ้เป็นสิบปีคือกันนี่ก็ได้ อันนี้ก็หมักผลไม้หมักผลไม้ก็มีบักกอสุกแน่ มีพืชที่บักนัดบางอย่างละผมเอาใส่นำกันหมดแล้วเนี่ย ผมมาหมักไว้แต่มันก็หลายอยู่ผมคัดมาเท่านี้เหลือเท่านี้เนาะผมก็เทในเทในรวมในกันกับน้ำสารนี่แหละน้ำน้ำมันเชื้อรานี่แหละครับเนี่ยเชื้อราผมก็หลายเพาะไว้หลายครับเนี่ย เพาะไว้หกถุงมื้อนี้เพาะไว้หกถุงผมก็จะฉีดเนี่ยถังฉีดยาผมก็สิบแปดลิตรแบบ แบบใส่แบตเตอรี่ใส่แบบเครื่องยากลำบากส่วนเบี้ยบักกอเนาะเบี้ยบักกอซุมนี้ก็ เป็นแฉกดำครับก็มี พี่น้องสมาชิกเอาไปแล้วล่ะเนี่ยประมาณเอาไปเมื่อหันมีสามสี่เจ้ามาเอาเจ้าละยี่สิบนึง อีกเจ้าหนึ่งฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เอาไปแล้วร้อยร้อยสิบต้นเมื่อวานเนี่ยเจ้าหนึ่งเอาไปร้อยสิบต้นว่าที่ไปลองทดลองว่าซั่น ส่วนนั้นก็แฉกดำส่วนนั้นก็เป็นอันนั้นก็เป็น เป็นข้างข้างผมที่ลงลงหลุมอยู่หั่นแต่ผมผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับพวกนี้ผมที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยสารเคมี เลยผมที่ใส่แต่น้ำหมักฉีดน้ำหมักหดเท่านั้นครับอันนี้ผมก็จะหดฉีดพร้อมกันแล้วเนี่ยเพราะว่า ตามตำราแล้วเขาว่าช่วงระยะเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยจากแปดโมงกว่าๆเนี่ย ตาใบมันสิเปิดผมก็ได้ฉีดในช่วงนี้แหละถ้าให้แสงให้หยังอ่ะมีแสงผมก็ได้ฉีดในช่วงนี้ให้มันได้รับ ที่ฉีดให้มันแล้วหมดแล้วเนี่ยผมของผมก็บ่หลายเนาะประมาณไร่กว่าๆนึง มื้อนี้เฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปครับ เดี๋ยวผมที่ ที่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 ผสมแล้วก็ฉีดครับเพราะว่ามันที่เวลามันที่จ่อเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดของผมก็ได้มีโอกาสได้มา ได้มานำเสนอนำเสนอ โอ้ส่วนหมอนเนี่ยเนาะหมอนหมอนเบอร์รี่ครับพันธุ์สายพันธุ์นั่น เชียงใหม่หกศูนย์เนี่ยครับแต่ก็มีพี่น้องมาเอากับว่าเอาถือว่าเอาหลายดอกเอาคนละสามสี่ร้อยเอาคนละร้อยไปปลูกเบิ่งทดลองเบิ่งเขาก็สิบ่เฮ็ดเป็นเป็นสวนเขายังทันได้เห็นผลปานใดเที่ยส่วนผมก็เริ่มลงแล้วล่ะผมสิลงหาหาล็อกก่อน หาล็อกก็ล็อกละยี่สิบสองต้นก็สิได้ร้อยสิบต้นนี่แหละประมาณนี้ของผมผมที่เฮ็ดไว้ไปให้มีแบบผสมผสานให้มีแหน่ซุอย่างบักนาวผมก็สั่งมาแล้ว บักนาวเป็นมะนาว อันนั้นผมที่มาเฮ็ดเป็น เป็นต้นเป็นต้นนั้นเพาะเอาพันธุ์แหละครับซุมเนี่ยผมที่ขยายพันธุ์เองผมก็ที่สั่งมาบ่หลายผมที่ที่ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป ให้มีแหน่ซุอย่างมะนาวไร่เมล็ดมะนาวน้อยส่วนมะนาวน้อยของผมผมปลูกไว้แล้วแต่ว่าผมเป็นหมากแล้วผมก็สิไปตอนเอาเอง ตอนเอาเองค่อยขยายมาเรื่อยๆให้มันมีอยู่มีกินนะ บ่บ่จำเป็นต้องเน้นการค้าปานใดดอกคอยมีกินครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในมื้อวันหยุดของผมครับ ถ้าถ้าอีกหลังจากผมให้หลังจากผมให้ปุ๋ยเนาะให้ปุ๋ยที่อาทิตย์ที่แล้ววันประมาณวันที่สามสิบเอ็ด ผมก็ ผมก็แจ้งสมาชิกว่าอีกสิบห้ามื้อผมสิรีวิวให้เบิ่งว่ามันสิออกดอกตามที่ผมเว้าบ่ เพราะว่า สิบห้ามื้อผมผมเร่งดอกเนี่ยช่วงเนี่ยเพราะว่าพอดีฝนลงมาใส่ผมก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วผมก็เร่งดอก เร่งดอกแล้วก็มีตัวให้ ให้ให้ติดผลนำ เนี่ยผมก็ที่ฉีดสารพวกนี้แหละพวกพวกกันเนี่ยผมผมที่ฉีดน้ำหมักนี่แหละให้มันจับ มันเขาว่ามันที่จับซ้ำใดบุว่าแต่ว่าผมก็เฮ็ดผลเฮ็ดมาแล้วก็ถือว่าได้ผลอยู่ ได้ผลเป็นหน้าที่ที่พอใจอยู่แต่หญ้านี่ติเกิดเลี้ยวให้ยังวะ โอ้ยสิได้ตัดอีกแล้วยังว่าตัดมาไปแล้วเมื่อวันสองอาทิตย์นึงนี่น่ะหญ้าน่ะตัดไปเมื่อสองอาทิตย์เกิดอีกแล้วเนี่ยก็ที่พยายามตัดแบบนี้เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก็สิบ่เอาหญ้าคลุมดินปานใด บางนึงเอาหญ้าไว้คลุมดินซื่อๆดอกก็ที่บ่ตัดง่าย บัดที่นี่ ก็ที่พยายามตัดให้มันเตียนๆเพราะว่าเราก็ที่เอาหมากแล้วล่ะช่วงนี้ก็ที่ไปออกลูกของผมออกดอกช่วงนี้ก็ที่ไปประมาณเดือนพฤศจิกาก็ที่ได้ก็ที่ได้ขาย พุละประมาณตุลาพฤศจิกานี่ละสามเดือนผมก็เริ่มขายแต่ว่าปกติแล้วมันก็ มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากันยากันยาก็เริ่มขายแล้วเนี่ย สุกกับธันวาซุ้มฮอลแลนด์นะ จังใดเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ดำเนินการก่อนครับฉีดผมก็ที่ฉีดคือตอนฉีดเนี่ยก็คือฉีดทั่วไปแล้วเนาะครับคือฉีดให้เบิ่งก็ที่บ่ได้รีวิวให้เบิ่งเพราะว่าฉีดก็ฉีดใส่ใบใส่ลำต้นใส่หยังลงดินเนี่ยตามประสานั่นละฉีดไปให้มันทั่วให้มันทั่วส่วนมากก็เน้นใบเพราะว่าใบมันที่เป็นเขาเฮาเฮาเฮาให้ เฮาให้อาหารทั้งใบช่วงเนี่ยถ้าฉีดเนี่ยคือให้อาหารทั้งใบครับ ถ้าเป็นปุ๋ยให้อาหารทั้งดิน ครับแต่ของผมนี่อยากเฮ็ดแปลกกว่าหมู่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่า ปลูกหลุมละสามต้นแต่ว่าให้ตัดถิ้มเอาเท่าที่มันเป็นต้นกระเทยไว้แต่ผมมีเท่าใดผมเอาไว้หมดแต่ว่าผมผมแยกต้นออก ผมแยกต้นออกจากกันเด้ ผมพยายามดึงต้นออกจากกันว่ามันให้ให้ให้มันได้รับแสงอะ ใบให้มันได้รับแสงคือเท่าๆกัน แต่ว่าอาหารทั้งดินนี่ผมคือว่า ผมแนวคิดผมเนาะกะสมมุติว่าต้นหนึ่งมันมันกิน มันกินกำหนึ่งแต่ว่ามันอยู่นำกันสองต้นผมก็ต้องให้กำครึ่งหรือสองกำไปจั่งซั้นล่ะผมคิดอะ แต่ว่ามันมันก็ได้ผลนะผมว่ามันแย่งอาหารกันมันก็แฮ่งแย่งแฮ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวจั่งใดผมก็สิ อั่นฉีดก่อนมื้อน่ะเดี๋ยวมันสิบ่ทันแสงสิทันเวลา ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิรีวิวประมาณอีกประมาณวันที่สิบ สิบห้า สิบหกเนาะประมาณนี้แหละเพราะว่าผมสิอยากให้เบิ่งว่ามันออกดอกตามที่ผมเว้าไว้บ่ ครับ คลิปนี้ก็จั่งใดก็ โปรดติดตามหรือกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อ ครับคลิปหน้าผมสินำเสนอใหม่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ